นะครับเราวิ่งมาแล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ พอถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บนะครับหน้าจอกลางครับก็จะมีขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ เหลืออีกประมาณหกสิบกิโลให้เตรียมหาที่ชาร์จนะครับ ตอนนี้ครับแบตเตอรี่นะครับขึ้นเตือนแล้วครับเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะระยะระยะทางที่วิ่งได้นะครับเหลืออีกสามสิบสองกิโล เมื่อสักครู่คลิปก่อนหน้านะครับก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้อีกประมาณหกสิบกิโล ก็ตั้งแต่ช่วงเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่หกถึงสิบนะฮะที่วิ่งมาเนี่ยก็ทำได้จริงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังวิ่งได้อยู่ประมาณห้าถึง ห้าจุดห้า กิโลนะครับเพราะว่าทำความเร็วได้ไม่มากครับนะตอนเช้าก็จะวิ่งอยู่เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โดยประมาณประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าก็จะไปชาร์จแบตนะครับเราก็จะได้ดูกันนะครับว่าแบตนะครับถ้าเราชาร์จตั้งแต่ ตัวเลขต่ำๆตรงเนี้ยนะครับจนถึงหนึ่งร้อยเนี่ยใช้ระยะเวลายังไงเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังด้วยว่าเปอร์เซ็นต์นี้เข้ากี่กิโลวัตต์เป็นต้นนะครับจะไปชาร์จที่โลตัสครับกับ Atervim นะครับที่ ดี ซี ชาร์จสูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะครับครับตอนนี้ก็ถึงสถานีชาร์จ Atervim แล้วนะครับเราก็มาที่แอปพลิเคชันนะครับ Atervim นะครับ ก็สถานีที่เราจะชาร์จนะฮะอยู่ตรงโลตัสบางกะดีนะครับระยะทางทั้งหมดในชาร์จแรกที่ผมวิ่งจากปทุมไปพัทยาพัทยาไปปทุมแล้วก็มารับลูกส่งลูกตอนเช้านะครับระยะทางวันเนี้ยทริปเนี้ยที่ผมวิ่งเนี่ยปาไปทั้งหมดสี่ร้อยสิบสามกิโลแบตอย่างนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทริปเนี้ยเป็นทริปที่ผมแบบวิ่งทดสอบความเร็วรถด้วยนะครับฉะนั้นทริปนี้อาจจะยังไม่ใช่การใช้งานจริงของตัว user นะครับแต่ว่าทริปนี้ผมจะมาทำการชาร์จเพื่อให้ดูว่าแบตเตอรี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงหนึ่งร้อยเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่และช่วงตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระแสไฟเข้าประมาณกี่กิโลวัตต์นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับตู้ข้างหน้าเนี่ยนะครับมีรถด้านข้างชาร์จด้วยนะครับเลยไม่รู้ว่ากระแสไฟเนี่ยจะเข้าเต็มขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราลงไปชาร์จกันนะครับนะตรงนี้นะครับระบบเปิดครับกดตรงนี้ปั๊บ ออกมานะครับเราก็ดึงออกนะครับตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยเวลาปิดนะครับก็จะเป็นกดตรงนี้ปิดลงไปนะครับอ่ะโอเคเราทำการเสียบเข้าก่อนนะครับโอเคตอนนี้เราทำการชาร์จเรียบร้อยเสียบเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เอามือถือนะโทษทีครับลืมหยิบนะครับ แล้วก็ทำการกดสแกนนะครับ โอเค สำหรับ Atervim เนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยใส่เวลาไปด้วยในการชาร์จเราก็ใส่ไปให้เต็มเลยกดแล้วนะครับ รอสักครู่ครับหลังจากนั้นสถานะไฟนะครับก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป นั่งรอด้านในก่อนนะครับ นี่ครับมีขึ้นตรงนี้ครับ นี่ฮะว่ากำลังชาร์จนะครับ กำลังเข้าแล้วนะครับเขาประเมินไว้นะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาทีนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราดูเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูเวลากันอีกทีหนึ่งครับตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบสอง ถ้า หนึ่งชั่วโมง สิบสี่ นาที ก็เท่ากับว่าจะเต็มประมาณ แปดโมงห้าสิบหก นาที เดี๋ยวเรามาดูเวลาช่วงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้นะครับกระแสไฟเข้าสูงสุดนะฮะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์นะซึ่งสเปคของเขาเนี่ย ดี ซี เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์สำหรับตัว Earth Longrange แต่ถ้าเรามาดูสาเหตุครับทำไมได้แค่ แปดสิบแปด นะครับเรามองไปทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีเทสลาอยู่คันหนึ่งชาร์จอยู่ด้วยนะครับแล้วก็หัวนะครับสังเกตฮะเห็นนะที่ชาร์จทั้งหมดถูกแชร์กันสองที่เลย
A few moments later.
สำหรับตอนนี้เทสลาก็เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ หน่วยนะครับเข้าตีไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับคือเข้าได้สูงสุดของเจ้า Kia ev5 คันนี้นะซึ่งสเปคของเขาเนี่ยเคลมไว้อยู่ที่รับสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหลังจากช่วง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย ไฟจะเป็นอย่างไรกัน ช่วงแบตเตอรี่นะครับมาประมาณช่วง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ต้นๆนะครับกระแสไฟเข้า ดี ซี ชาร์จก็จะเหลือประมาณ หกสิบห้า
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
ช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระแสไฟก็ยังคงเข้าอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เมื่อสักครู่นี้นะครับตอนแบตเตอรี่เป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กระแสไฟเหลือประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ นะครับตอนนี้นะครับแบตเตอรี่เพิ่มเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว กระแสไฟเข้านะครับยังอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ กิโลวัตต์ยังถือว่าเข้าได้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟนะครับเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับกระแสไฟครับยังเข้าอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อยู่ครับ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่เป็น เก้าสิบเก้า นะครับจาก เก้าสิบแปด เป็น เก้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบเอ็ด นะครับเหลือประมาณ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ครับ ตอนนี้นะครับกระแสไฟนะครับจาก ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับค่อยๆลดลงแล้วนะครับระยะเวลาในการชาร์จนะครับตอนนี้ปาไปนะครับประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบหก นาทีก็ใกล้เคียงกับระยะเวลาที่เขาประเมินไว้ช่วงแรกนะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสิบสี่ นาทีครับก็เต็ม หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบหก นาทีฮะซึ่งตอนแรกที่เคลมไว้เนี่ยที่เขาบอกไว้ว่าจะเสร็จเนี่ยก็คือตอนประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบสี่ นาทีก็คือจะจบที่ แปดโมงห้าสิบหก นะครับซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยใช้ระยะเวลาไปประมาณเกือบ สี่ นาทีด้วยกันนะฮะสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็ใช้เงินไปทั้งหมด หกร้อยแปดสิบเก้า บาท ตั้งแต่แบต ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆว่าถ้าแบตตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบห้า นาทีนะฮะทั้งนั้นทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีเทสลานะครับมาทำการชาร์จด้วยหัวก็เลยแบ่งไปเพราะว่าถ้าเป็นในเคสของที่ไม่มีหัวชาร์จแบ่งด้วยกระแสไฟเข้าสูงสุดนะช่วงตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยน่าจะได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์กัน ขอบคุณมากครับผมสำหรับการรีวิวการชาร์จไฟนะครับ สังเกตครับปิดข้างล่าง แล้วก็ปิดข้างบน ปุ่มกดปุ่มนี้ครับ